สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตซีรีส์วายมาใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมให้กับทุกคนได้ดูกัน บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย mood ดีมากๆครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะชวนรุ้นชวนติดตาม จะมีกลิ่นอายของความดราม่าเข้ามา แต่ก็จะมีความโรแมนติกด้วยนั่นก็คือเรื่อง The Promise สัญญาไม่ลืม จริงๆ แล้วครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสั้นมาก่อนเนาะที่มีหลากหลายตอนมากๆครับก็คือจะเป็น part ของแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าใหม่นั่นเองครับบอกเลยว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเลยก็จะมาเล่าแล้วก็อัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันว่า เรื่องนี้ครับจะมีราวเป็นยังไง แล้วก็ออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงบ้าง ซีรีส์เรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องราวของภูผาหนุ่มหล่อหน้าใสนิ่งสงบแสนอบอุ่น ที่เติบโตมากับเพื่อนสนิทอย่างน่านฟ้า มีบ้านติดกันเล่นด้วยกันเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กจนถึงระดับมหาวิทยาลัย ความผูกพันทำให้ทั้งคู่รักกันมาก จนบางครั้งคนนอกก็มองว่าสองคนนี้เป็นคู่กัน แต่ถึงกระนั้นน่านฟ้าก็ปฏิเสธคนอื่นเสมอ ว่าเขากับภูผาเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น ขณะที่ภูผาได้ปล่อยหัวใจให้ถลำลึกลงไปโดยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ จนถึงจุดพลิกผันที่ทำให้ทั้งคู่ต้องจากกัน โดยไม่มีใครได้เอ่ยคำลา โดยซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพุธเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน WeTV และเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง YouTube Devonte 296 Official และออกอากาศตอนแรกวันพุธที่ 1 มีนาคม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เดนาได้พูดถึงไปบอกเลยว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะครับที่เดนาค่อนข้างที่จะรอคอยเนาะหลังจากดูตัวอย่างมานะครับรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี่ยมันมีความน่าสนใจครับ mood ดีมากๆ มันก็จะมีความเศร้าแหละในขณะเดียวกันก็จะมีความโรแมนติก เป็นการพูดถึงการจากลานะครับอยู่ๆพวกเขาก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆ ที่เฮ้ยให้เราเนี่ยได้รุ้นแล้วก็หาคำตอบกันต่อไปว่าเรื่องราวเนี่ยจะลงเอยยังไงนั่นเอง บอกเลยว่านักแสดงก็คือดีแบบเฮ้ยอยากจะดูเรื่องเต็มแล้วนั่นเองครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ได้เล่าไปเนาะว่าออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงบ้างสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย